เฮ็ดหยังจ้ะ
ผัดใส่ปลาผัดปลาไหล
เออใส่ผัดปลาไหลกันเว้ยนี่แหละครับผักเก็บอยู่ข้างทางนี่ครับเฮา
ยอดมาละ
ยอดยอดมะละขี้นกครับ เนี่ยบรรยากาศอยู่ริมคลองนะครับวันนี้ น้ำกำลังขึ้น สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวหั่นปลาไหลผัดกันครับมื้อนี้ครับบรรยากาศยามแลงบรรยากาศดีๆครับผม แกงหอมแล้วก็เซ็ตไปเลยครับวันนี้ เติมน้ำน้อยครับ พ่อให้ปลาไหลสุก โอเคครับเดี๋ยวรอให้ปลาไหลสุกค่อยปรุงรสครับ โอเคครับเดือดแล้วปรุงรสเลยครับ น้ำปลาครับผม ผงนัวครับ น้ำตาลตัดรสจักหน้อยครับผมนิดเดียวครับ เดี๋ยวชิมรสชาติกันครับผม โอเคแก้วแล้วครับ ใส่นี่ครับ ใบมะระผักไส้ครับผม ใบมะกรูดครับ ตามด้วย ใบยี่หร่าครับ อีกจักหน่อยครับใบใหญ่ โอ้หอม ตลบลบอวนเลยครับบัดนี้ ครัวริมทางเลยครับ บรรยากาศยามแลงครับ ผัดเผ็ดปลาไหลครับมื้อนี้ โอเคครับผมพร้อมเสิร์ฟครับ พร้อมเสิร์ฟครับพร้อมเสิร์ฟ
เออ มีแห้งมีแห้ง
ท้ายรถด้วยครับมื้อนี้บรรยากาศครัวริมทางนั่งท้ายรถ
บรรยากาศเปิดท้าย
อืม ผัดเผ็ดปลาไหลมัน
อืม สุดยอดเลย อาหารปลาไทยทุ่ง แซ่บๆ
สุดยอดสุดยอด
นี่บรรยากาศเป็นใจนะเนี่ย
เออ
บ่ตกฝนบ่ตกครับมื้อบรรยากาศดี
การเป็น อืม อากาศเป็นใจยังไว้ตอนนี้สิเบิด ป้องกันก่อนฝนบ่ตกก็ยุ่งได้บัดนี้
ยุ่ง
อืม ป้องกันก่อน ป้องกันนี่ก็แก่ เนี่ยสอมันจักเนี่ยมันแสบ <laughs> มักกุ้งมักปลาหมึกปลาอันบ้านผมอยู่ทะเล เนี่ยบ่ได้กินดูไดบุ อืม อยู่บ้านเพิ่นเพิ่นบ่อึดกบอึดปลากินเด้ มากรุงเทพ บ่ได้ อยู่บ้านบ่ได้กิน บ่ได้อยู่บ้านบ่ได้กินอั่น กุ้งกินปลาหมึกเด้ อืมมากรุงเทพก็นำแม่นซะว่า
เด้อสุดยอดครับมื้อนี้คำเหมือนมาแล้วพุ่นน่ะ โอ้ยลมบรรยากาศดีแห้งครับนี่
เริ่มโซย
ลมโซยๆเลยครับ ครับ เมนูผัดเผ็ดปลาไหลก็สุดยอดเลยครับนี่
อืมเพิ่นแหล้วอืม
เออครับครับผม
อืม เข้ากันกับดีกับผัก
ครับได้ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็มักบรรยากาศวันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับพ้อกันคลิปหน้าครับผม